กลับนันทโตกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNo ผมวันนี้จะมาเปิดตำนานปืนที่เกรียนที่สุดในสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนะครับนั่นก็คือปืน AUG นะครับในเกมเราบอกกันในเกมที่ชื่อว่า Phantom Forces นะครับถามว่าทำไมปืน AUG เป็นปืนที่เกรียนที่สุดในสายตาของผมนะครับเพราะว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยมันยิงนิ่งและได้เปรียบทั้งระยะใกล้และระยะไกลนะครับแถมสามารถลากยิงแบบคมๆได้อย่างสบายๆเลยนะครับความเร็วของปืนกระบอกนี้จะพอดีมากไม่เร็วเกินไปและไม่ช้าเกินไปนะครับถ้าเราติดกล้องที่ถนัดหรือติดกล้องที่สามารถทำให้ปืนเรายิงนิ่งได้นั้น ก็จะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆสำหรับปืน AUG กระบอกนี้นะครับถามว่าปืน AUG แต่ละกระบอกเนี่ยมันต่างกันอย่างไรมาเดี๋ยวเราจะมาอธิบายในแต่ละกระบอกเลยนะครับปืน AUG A1 จะเน้นยิงระยะกลางและระยะไกลส่วนแผนที่จะเน้นในด่านที่มันกว้างๆนะครับความเร็วในการยิงของปืน AUG A1 นะครับจะอยู่ที่ 680 นะครับความรู้สึกของการยิงปืน AUG A1 นั้นจะคล้ายๆกับเราใช้ปืน SCAR-L นะครับ ต่อมานะครับปืน AUG ที่ผมใช้บ่อยที่สุดเลยนะครับผมนั่นก็คือปืน AUG A2 นะครับ จะเน้นยิงในระยะกลางและระยะใกล้นะครับผมส่วนแผนที่นั้นจะเน้นในด่านที่ขนาดเล็กหรือแผนที่ในขนาดกลางๆนะครับ ความเร็วในการยิงของปืน AUG A2 จะอยู่ที่ 750 นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับผมนั่นก็คือปืน AUG A3 นะครับ กระบอกนี้จะมีปัญหานิดหน่อยนะครับผมมีปัญหาไงไปฟังกันเลยนะครับผมกระบอกนี้นะครับผมจะเน้นยิงในระยะกลางและระยะใกล้นะครับผมยิงระยะกลางได้แต่จะยากหน่อยนะครับผมเพราะว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาในตอนยิงระยะไกลนะครับผมแม่งเล็งตรงๆแล้วล่ะแต่ว่ามันก็ไม่โดนนะครับผมผมก็งงเลยนะครับผมมันเป็นไปได้ไงนะฮะส่วนแผนที่นะครับผมจะเน้นในด่านที่ขนาดเล็กนะครับส่วนความเร็วในการยิงของปืน AUG A3 นะครับจะอยู่ที่ 720 นะครับผมซึ่งช้านิดหน่อยแต่ก็โอเคดีนะครับผมสำหรับการยิงปืน AUG ในระยะใกล้นะครับปืน AUG ที่ผมใช้บ่อยมากที่สุดนะครับนั่นก็คือ AUG A2 นะครับผมซึ่งมันพอดีสำหรับผมเลยนะครับผมแล้วก็ผมถนัดกระบอกนี้มากๆเลยนะครับผมถามว่ามันจะทรงพลังขนาดไหนก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับผมมันจะเป็นการทำให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ไอ้เหี้ยด่านนี้อีกแกแม่งหาเรื่องให้กูใช้ไอ้เหี้ยนี่อีกแก
ใช่แล้ว
มันก็อยากเล่นยังเลย ด่านนี้เอเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวใช้ AUG ก่อนเพราะเดี๋ยวถ้าไม่ไหวก็ AK damage 49
อ๋อ AK Hollow Point
อืม
ใช่
อุ้ยลูกอะไรกลมๆมาวะผลไม้ปีศาจ
พี่โมพี่แอมขอยัดแจกไก่เอนะพี่
อืม
เอเออีกแล้วเหรอไม่เบื่อบ้างเลย
AA มันโดน
ไม่ค่อยได้เล่นเลย
nerf จนแบบกระจอกไปแล้วจนพี่ไม่อยากเล่นแล้วอะ
อืม
กระจอกเหรอวะกูว่าไม่น่ากระจอกนะ
ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้
ถ้าโดนหลายๆนั้นก็มันก็ไม่กระจอกนะพี่
โดนกูว่าโดนนัดเดียวก็ตายก็ว่าจริงๆโดนนัดเดียวก็กระจอกก็ตายแล้วเหรอน่ากระจอกอะไรกูว่ามันไม่กระจอกเลย
ถ้าโดน ถ้าโดนย้ำ
ไอ้เหี้ยโดนทีกูก็ตายเลยฮัลโหล
อืม
ไอ้เหี้ยบอกแม่
เฮ้ยเหี้ย
งก็โดน nerf ไอ้สัตว์ไม่เห็นโดน nerf เลยขนาดกูยิงคนแม่ง
โดนเนิร์ฟ
ขนาดกูยิงคนแม่งยังตายเอาตายเอาเลยฮัลโหล ยิงโคตรขี้โม้อะ
ศพที่แล้วก็พูดงี้คำนี้ใช่ไหม
โอ้ย L22
โคตรขี้โม้อะ
อะไรนะ
ศพที่แล้วก็พูดประมาณนี้ใช่ไหม
เออ
ไอ้ตัวเนี้ย
ลูกหมดอันนี้หมอบุเลต
ส่งความสดใส
ผมว่า โอ้ยลูกซองเยอะจังวะ
เออจริงดิไอเนี่ยศพเมื่อกี้เนี่ยไซก้าเนี่ย เฮ้ยพี่ขอก็จุนจริงไอ้เหี้ยกูขาดแข่งกระสุนฮัลโหลขาดแข่งกระสุนเนี่ยกระสุน
โอ้ยเหี้ยทำไมกูสู้มันไม่ได้วะ
เฮ้ยได้แล้ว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 ขอบใจมาก
โอ้ยไอ้เหี้ยเยอะจังวะ
อุ้ยลูกอะไรกลมๆปะ
เหี้ยกูตายไปเจ็ด
ลูกอะไรกลมๆ
โอ้พี่ไอ้
รู้เลย
มาได้ติดแท็กเกอร์ ผมจะเรียกพี่เป็นคนตาบอดจริงๆเลยนะ
ลูกจะไม่ตายเลยสักยันมา
เหลือเชื่อ วิเชียระเบิดเต็มเลยระเบิดเต็มเลยก็คือ
ว่าจะมีคนได้ยึด point กัน
ไม่ได้ยึดอะ
ไม่น่ามี
ลูกอะไรวะ
ไม่น่า
ไม่เอา
ไม่เอากัน
ไม่น่ายึดแล้ว
อุ้ยเยอะ
เยอะจริงตรงกลางกลางนัวเลย
ยิงอย่างเดียว AK มา
ไอ้พวกรู้มากตายห่าซะมึง กูเอาลูกอะไรมาวะลูกปลายธรรมดาโอ้
เอาตายเอาตายเอา ตั้งใจหน่อย กูถามจริงไอ้เหี้ยระเบิด
เฮ้ยไอ้นี่บอมบูเลต
อ้าวได้หนึ่ง
กระสุนเหลือ16นัดสุดท้ายเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ย เหี้ยลูกซองอีกแล้วเป็นไรลูกซองวะ
บอกแล้วด่านเนี้ยแม่งอย่าหาเล่น ลูกซองเต็ม
เพียงได้กระสุนใช่ไหมได้เลย
ได้เลยอยากได้กัน
คำขอของเจ้าสำลิดผล
พูดทันทีได้ทันควัน โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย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 ก็พระกัน
<laughs>
พี่ทำอะไรอ่ะ
เฮียกลัวกระทะฟาดเลยเมื่อกี้
น้องเห็
เฮียตกใจสุด
นคนวิ่งวนกันไหม
เอ้ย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 ตัว
โอ้โหเกือบแล้วกูผมมีกุญแจนะพี่
กุญแจ
กระทะพริกแกงไง
ไม่ได้เรื่องละ
ถามจริงลูกคุณถามจริงลูกซอง
เอ้ยเอา
สอง
ตกใจเมื่อกี้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ผมมีแค่กุญแจไรพิษภัยระยะโคตรสั้นเลย
แต่คนเล่นเหี้ยกันเนี่ย
ในเมื่อสู้ไม่ได้ก็เล่นเหี้ยๆแทนแล้วกัน
ตามเบอร์เซิร์
โอ้ยโดนโอ้โ
สาวเลย
ระเบิดอิมแพค
ห impact grenade เลยของแท้เนี่ย
เล่นได้เล่นที่เหี้ย
นัวจริงตรงเนี้ยนัวจริง
เหี้ยอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนก่อน
เอากันฮะ
โอ้ยเหี้ย
มันเอา
เล่นที่เหี้ยเล่นที่เหี้ยเล่นที่เหี้ย
ยิงอะไรของมัน
อืม
โอ้โหพ่อมึงไซก้า
ขอกระสุนหน่อย
เอาเฮียลืมเติมลูกเขินเลยกู
ลืมเก็บลูก
เขินเลย
<laughs> ลืมได้ไงก่อนวะ
กี้เจอจ่อหน้าตัวกันอะไรกันยิงเอ้าปืนไม่มีลูก
โอ้โหเหี้ยใส่กาเต็ม map เลยเหี้ย
กระสุนหมดจ้ากัน ไซก้าเกิดเซิร์ฟไอ้เหี้ย
ใส่กาเต็ม map อะบอกก่อนเลย
ไอ้เหี้ยกูเล่นด้วยคนมา
ใครเป็นคู่ก่อเริ่มไหมใช่
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ใครเป็นคนก่อก่อน
แต่กล้าไม่ใช่ผมอะ
กูเอาเอมา เอาเอมา
ผมเล่น
พอบอกเดียว
ทัมเปอร์ครับ
ไอ้เหี้ยตรงกลางฮิวอะแม่งปาระเบิดกันนัวเลย ไอ้ สารพัดระเบิดอะตอนเนี้ย
ว่าไงท่านผู้เจริญ
พูดเลย โอ้ยมันข้าวเปิดแต่ว่า วิธีระเบิดนี่หว่าวะ
สวัสดีครับท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
มีไลท์ตัวจานแดง
กระสุนจะหมด
ทิมมันด้วยไอ้เหี้ยกุญแจแม่งไรประโยชน์ตัด
<laughs>
กูขอทิมมึงนะวันนี้
โคตรแย่
ไอ้เหี้ยลูกซองเกิดเซอร์ว่ะโอ้ยเหี้ยโอ้โหพ่อ
โอ้ท่านผู้เจริญ
โอ้โหโอ้
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอย่างนัวอะไรตรงเนี้ย
นี่เล่นแบบถอดสมองเล่นแล้วในเมื่อเล่นไม่เก่งก็เล่นแบบปัญญาอ่อนมาเลยแล้วกัน
ปัญญาอ่อนไปก่อนตอนเนี้ย
ที่ไม่ไหวโอ้ที่นี่วิ่งไล่ฟาดแล้วพี่
โอ้ชิต
พี่ไอ้หว่าวิ่งไล่ฟาดได้ปะ
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
หันหลังมาดิหันหลังมาดิ แอนเนี่ย
ใครพ่อมึงเล่นเนอะ
เฮ้ยใครในรูอ่ะ
เหี้ยสัตว์ ไม่มี
รู้ไหน
เมื่อกี้ใครในรูไม่รู้ขว้างระเบิดยัดไปได้มาตวง
ลูกู
สวัสดีครับท่านผู้เจริญ โดนขัด
โดน
ไม่งั้นได้3 คิวแล้วเมื่อกี้
ว่าทำไมกูแม่งยิง
อุ้ยโอ้ข้างๆมา
นั่นแน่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  เล่นลิ้นเล่นลิ้น
มีอยู่คนเดียวที่ยิงโคตรคม ปืน no recoil ไม่ตายอีกโอ้ย
ปืนผมไม่มีของแต่งเลย
iron sight เลยอะ
Iron Sight ไหมล่ะ
<laughs> วิน วิน
รู้สึกว่าตายเยอะแปลก
รู้สึกได้เยอะแปลก
กูเล่นเอกันได้33
22 คิว
kill อีกเนี่ย
แม่งไซก้าอย่างนัวเลย
13 คิว 22 22 death
Castle Keep โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่พักก่อนแล้วกันปวดหัว
โอ้ อะไรวะ
โอ้
ปวดหัวละ
อ้วกแตก อ้วกแตกว่าไง
ลอง